สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ FC วันนี้ก็มากับเจ้ามอมแมมเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
นี่วันนี้มา เก็บมะขาม มาดูมะขาม
ไปมะขามหวานพันธุ์สีชมพูนะครับ
อือฮึ
ก็เป็นต้นที่ ขายอยู่ตลอดเนาะ
อือฮึ
พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรารอชิมก่อนนะครับ
มันมีไม่เยอะ
ว่า ปีนี้มัน
มันมีไม่เยอะมันน่าจะ
มันน่าจะโหยแล้วนะครับ
มันโรยแล้ว
มันโหยคือมันจะหมดแล้วเนาะ
อืม ใช่มันก็มีแค่แบบพอกินนะคะ FC เดี๋ยวเราไปดูกัน
อือฮึ นี่ก็มากับ ไอ้มอมแมมนะครับ
หมอเป้าไปเลี้ยงวัวแล้ว
ปอปอไปกับคุณพ่อนะ
อือฮะ
ปอปอจะติดเลี้ยงวัว นี่นะฮะ
นี่ปกติมันจะแบบ
เต็มเลยนะ
มันจะเต็มเลยแต่ว่าอันนี้มัน
มันเหี้ยนหมดเลย
เนี่ยมันเขาเรียกว่าปีนี้มันไม่เยอะมะขามไม่เยอะ
อ๋อ
เราต้องขึ้นไปดู ข้างบน
อ๋อ ใครจะเป็นคนขึ้นนะ
ไอเต๋อค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ นี่ไงมันมีหมากหล่นด้วยนะ
ไหนไหน
นี่
แกะดูดิ
อันนี้คือหมากที่มันหล่นแล้ว นี่ มะขามเนื้อสวยนะคะแต่ว่ามัน มีน้อย ต้องไปดูบ้านแม่เต๋อ
ขอบคุณครับ หยอกซื้อ
เจ๊หมากนี่กับมิ่งกินบ่ หวานมันหวานอยู่นะมะขามต้นเนี้ย
หวานหวาน
ไปค่ะเราจะขึ้นไปเก็บ ไปกินตอนเย็น นี่
เอาเลย
ข้างบนมันกำลังสุกแล้ว
ชิมเลย
หวาน
เราก็จะให้ ลิงวิวนะครับปีนขึ้น
ลิง ใครเป็นลิง
นี่นะฮะ ดูนะครับ
ไปเบื่อวันนี้ข้าจ่อยมัน
โอ้ยบะผิวคือตะกี้เนาะ แสดงว่าอ้วนขึ้นแน่นี่ นี่ พูดไม่ได้นะครับ ไปไงนี่โอ้โห สั่นแล้วนะครับ สั่นแล้ว
ขาสั่นแล้ว
ไม่ได้หิวข้าวนะครับ กลัวความสูง เป็นไงข้างบน
สูง
ไม่มันมีหมากสุกอยู่ป่ะ
เหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เพื่อนเช็คดูก่อนนะครับ สุกปะ
มันหมู
มันหมูทั้งหลายนะครับ
เหมือนเป็นมันหมู นี่โอ้สุกอยู่นะ บอกคู่ไปเลย บอกคู่ ห้องมันไหม
ห้องแม่จะอยู่สูง รักมาขามมาเด้อยาผีว่าหมอนี่คิดแต่เงินเลย
จะไปเอฟคลิปมัน
น้องชายก็มาคิดยากแล้วนะครับ
แล้วว่ามันกลัวสุกี้น้ำนะ มันมาจากหัว เธอว่าไหม
อาจจะคิดถึงลูกก็ได้
อ๋อมันน้องเป็นห่วงลูก
บ้าบอ
เธอไม่เชื่อมันจะกลัวสุกี้น้ำบ้างเลยเหรอ
50-50 นะ เป็นคนที่ชอบฟังเรื่องผีนะครับแต่ก็ชอบกลัวเรื่องผี
ชอบฟัง แต่กลัวขึ้นสมอง แต่ฟัง แล้วก็มาแล้วก็
เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันเลยนะครับเดี๋ยวช่วยแอดวิวเก็บ
วันนี้เราจะมาตำปูม้ากันนะแต่ว่าดู ปูมันเยอะมากเลยนะ มันจะได้ไหมเนี่ย ยำนะคะยำ ถูกขึ้นเลย มันต้องใช้อันนั้นใหญ่อะ อะไรนะ
จอง
จองใหญ่มันโดดลงไปแล้วอะเธอ
อ๋อ นี่นะฮะ อ๋อ
อันนี้คือมันตำไม่ได้นะมันต้องโคเลเอาอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อชิมไหม สัก ครึ่งหนึ่งอ่ะชิมชิม
ชิมใช่ไหม
อืม
โอเคแล้วเนาะ
คาโคกเลย ถ้าเป็นก้อยก็คาโคงเลย
นี่ ลองชิมดูดิ
นี่นะฮะ โอ้โห
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อสวัสดีปีใหม่แล้วอ๋อ
จะกินได้ไหมเนี่ยเธอ ไม่มั่นใจตัวเองเลยอ่ะ อืม เหมือนขาดมะนาว
อืม
เหมือนมันไม่ได้รสชาติอะไรเลย
อืม
อืม
เดี๋ยวเติมก่อน
ต้องเติมก่อน ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับตำปูม้านะคะ FC วันนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าตำยำปูม้านะคะนี่เพราะว่ามันมีหอมด้วยนะคะ FC แล้วก็จะมีคั่วไก่แล้วก็ปลาทอดนะคะ
ออม ออมไก่
หอมไก่ โอ้ผักชีคือเอาไปแล้วเรียบร้อย
อืม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC บ๊ายบายค่ะ